ใครจะไปคิดค่ะว่าจะมีร้านไอศกรีมโฮมเมดแสนอร่อยที่บรรยากาศโคตรดีอยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกงแบบนี้ด้วยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมอยู่กันที่ร้าน
สวัสดี
Mint Cha Ice Cream ร้านไอศกรีม
เป็น
homemade and premium ที่อยู่ในบริเวณเดียวกันกับร้านอาหารแพพยงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามาลองกินครั้งแรกบอกเลยว่าติดใจสุดๆเลยค่ะที่นี่จะมีไอศกรีมให้เราเลือกหลากหลายรสชาตินะคะ
ได้ ที่
จะมีทั้งรสชาติแปลกใหม่รสชาติหวานน้อยเขาผลิตเองทุกขั้นตอนเลยค่ะถ้ามาถึงแล้วไม่รู้จะลองกินรสชาติไหนดีเพราะมันน่ากินไปหมดเลยเขาก็มีให้เราลองชิมฟรีด้วยนะบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ
แต่
แล้วความพิเศษของที่นี่คือวาฟเฟิลของเขาเนี่ยคิดค้นสูตรเองค่ะ
แล้ว
เป็นวาฟเฟิลไข่ขาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เนยแท้ของนิวซีแลนด์ลักษณะจะกรอบและบางรสชาติเข้มข้นทำสดใหม่ทุกวันถ้าใครมาทานไอศกรีมที่นี่แล้วติดใจวาฟเฟิลก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะช่วงเทศกาลแห่งความรักแบบนี้เขาก็มีรสชาติใหม่ออกมาประจำเดือนนั่นก็คือรสชีวิตรักค่ะ
แล้วถ้า แล้ว
create จากการบอกเล่าเรื่องราวความรักผ่านรสชาติไอศกรีม จะมีรสชาติหวานหอมละมุนจากไอศกรีม white chocolate และสตรอเบอรี่กินไปเรื่อยๆก็จะเจอกับคุกกี้ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทั้งกรอบแล้วก็ขมเหมือนความรักที่มีทั้งความหอมหวานและความขมอยู่ในตัวเหมือนกับชีวิตรักค่ะ
เปรียบสม
มาต่อกันด้วยไอศกรีมช็อกโกแลตดูไบขนมไวรัลดังสุดฮิตจนทางร้านต้องนำมาอยู่ในรูปแบบของไอศกรีม base ไอศกรีมเนี่ยจะเป็นพิตาชิโอคลุกด้วยถั่วพิตาชิโอก่อนเสิร์ฟด้วยช็อกโกแลต
ราด
top ด้วยเส้นคูนาฟ่าหวานน้อยมากๆกรุบกรอบเข้ากันสุดๆ ขอบอกว่าอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ค่ะ
butter brown sugar toast ร้านจะใช้ขนมปังโฮมเมดมาทำ
ที่ร้าน
toast คาราเมลกรอบนอกนุ่มในหอมเนยแท้ๆ และตอนนี้แนะนำให้ทานคู่กับไอศกรีมรส nougat Black Forest และชีวิตรักเข้ากันสุดๆคุณพ่อฝากบอกว่าอร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากจะซื้อกลับไปทานที่บ้านเขาก็มีจำหน่ายด้วยนะคะทุกคนโปรโมชั่นพิเศษวันวาเลนไทน์นี้สำหรับลูกค้าที่เคยสะสมแต้มถึง
คน
ห้าสิบ แต้มแล้วจะได้รับเค้กไอศครีมที่เขาทำทุกอันด้วยใจทำตามกติกาด้านบนที่เราแจ้งไว้เข้ามารับภายในวันที่
เพียง
สิบสี่ และ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ Mint Cha Ice Cream ร้านไอศครีมโฮมเมดบรรยากาศดีที่ต้องไปลอง
ค่ะ